ตำบักหุ่งจ้าตำบักหุ่ง แดดๆอย่างนี้ต้องตำมะละกอค่ะ อืม แซ่บๆ เห็นบ่ล่ะ เป็นว่าจังได
ตัดเดียดเลยเว้ย
น้ำมาแต่ใส่ มาเด้อมาเด้อแล้วล่ะเด้อ ถุงผักในตู้นั่ง เออ ถุงผักในตู้ ยกบ่ไหวโคกหนัก นะ มาเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งกับข้าวปุ้น คุณนาย อันนั้นจะเป็นเขียหมูจะโทษจะเทเบิดตีดุมันสีเหีย มาเด้อมาเด้อตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นเด้อ เดี๋ยวพอมึงอยู่ใส่
ในห้องอัดคลิปกัน
มามามาแซ่บแซ่บ ของในตู้เย็นมั้ง